เฮ้ยโยก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ โอเค ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Warden Warship นะครับผมนะ Warden Warship อ่ะก็น่าจะพูดถูกกันแหละ สงครามเรือรบนั่นเองนะครับผมนะ อ่ะซึ่ง เอาจริงๆ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นหรอกอ่ะ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่ผมเจอนะครับ หลายครั้งมากเลยในคอมเมนต์นะ เรียกว่าเม้น เจอประจำเลยแหละว่าง่ายๆ โอเค ซึ่งมันจะมีอะไรกันบ้างก็มากันเลยนะครับผมนะ อันที่ผมเจอบ่อยที่สุดนะครับผมนะอันดับที่1เนี่ยก็ ว่าง่ายๆ พี่ครับเล่นออนไลน์ยังไงครับ เล่นออนไลน์ยังไง ก็ คุณเปิดเน็ตอยู่หรือเปล่าอันดับแรกนะครับผมนะ ต้องเปิดเน็ตเนี่ยนะในการเล่นออนไลน์ ถ้าเปิดแล้วกดไปแล้ว มันไม่ได้หาแบบ เดี๋ยวผมกดให้ดูอ่ะมันไม่ได้หมุนแบบนี้ หรือมันไม่ได้หาห้องเนี่ย มันจะขึ้นรายชื่อผู้เล่นมาให้นะครับผมนะ โอเค มันน่าจะหมุนนานเนี่ยถ้ามันไม่ได้ขึ้นแบบนี้เนี่ย ก็คือดูที่ว่าคุณอัปเดตเกมหรือเปล่า หรือว่าเกมมันอัปเดตหรือเปล่า เพราะว่ามันจะอัปเดตอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย แต่นานแล้วแหละ หลายประมาณ 2 ปีที่แล้วมั้งอ่ะ ก็นานแล้วแหละ ก็มันน่าจะมีคนหลายคนอัปเดตแล้วแหละ ถ้าดูแล้วว่าคุณแบบว่าอัปเดตเกมเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดแล้ว แล้วมันยังไม่เล่นออนไลน์เนี่ย ก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือ เลเวลคุณยังไม่ถึง ถ้า ตอนนี้พ่อผมจำไม่ผิดนะ ประมาณเลเวล1ถึง6เนี่ย มันจะให้เล่นกับบอทนะครับ ก็คือประมาณว่าเลเวล1ถึง6คือควรจะอยู่ในการเล่นฝึกซ้อมนะครับนะ ก็คือเล่นกับบอท มันจะแบ่งฝั่งละ4ก็ เล่นไปให้ถึงเลเวล6นะครับผมนะ พอน่าจะเกินเลเวล6มั้งอ่ะ ก็น่าจะเล่นออนไลน์ได้ ก็คือแบ่งฝั่งละ7นะครับผมนะ น่าจะใช่ อันนี้น่าจะใช่ เพราะผมก็เคยเล่นผ่านมาแล้วแหละ โอเค แล้วก็คำถามนี้ผมไม่รู้ว่าไปมาถามผมได้ไงนะ พี่ครับอัปเกรดป้อม ทำให้ป้อมปืนเนี่ยกระสุนเนี่ยโหลดไวยังไงครับพี่ ก็บอกตามตรงนะครับผมนะ ก็คือการอัปเกรดปืนนั่นเอง อัปเกรดป้อมปืน ก็ ถ้าก็เลือกเรือที่คุณว่าจะอัปเกรดนะครับผมนะ เดี๋ยวผมหาหน่อยสักลำแล้วกัน ยกเป็นตัวอย่างอะนะ หาก่อน ผมก็อัพไปเยอะแล้วเนี่ยเอาลำนี้ก็ได้ สมมติผมจะอัปเกรดลำนี้ใช่ไหมครับก็กดมาที่รูปไขควงเนี่ย ประแจ แล้วมันจะมาหน้านี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปแต่ละอย่างเลยนะ อันนี้เนี่ยคือกระสุนเจาะเกราะนะครับผมนะคือการซื้อกระสุน เนี่ย100 นัด ใช้เงินอยู่ 49,600 นะครับนะในการซื้อกระสุน 100 นัดนะครับนะ ส่วนกระสุน HE กระสุนไฟนะครับผมนะมีโอกาสที่จะให้ศัตรูติดไฟนะครับผมนะแล้วแต่ว่าเราจะยิงโดนบริเวณจุดไหนนะครับผมนะแต่ damage จะต่ำนะครับผมนะ damage ค่อนข้างจะน้อย ใช้เงิน 68,400 นะครับนะต่อกระสุน 100 นัด ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอากระสุนเจาะเกราะหรือจะเอากระสุนไฟนะครับผมนะ อันดับแรกนะครับผมนะช่องด้านซ้ายเลยอันที่1นะครับผมนะ HP ของเรือก็คือความคงทนของเรือนั่นเอง ยิ่งเราอัพเยอะความคงทนของเรือยิ่งสูงตามนะครับผมนะ อันดับที่2ก็คือ ใบพัดเรือก็ยิ่งอัพเรือยิ่งเร็วนะครับผมนะ3เนี่ยก็เป็นการเลี้ยวของเรือนั่นเองหรือความคล่องแคล่วของเรือนะครับผมนะเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา การ เลี้ยวรอบนึงเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมนะ ที่อันสุดท้ายนะครับนะคือจำนวนเครื่องบินก็อันแล้วแต่ลำนะครับว่ามันจะมีไหมเนี่ยลำนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีเครื่องบินนะครับนะอยู่บริเวณตรงกลางคือเครื่องบินขับไล่นะครับนะไม่ใช่เครื่องบิน ของที่แบบว่าปล่อยตอร์ปิโดอะไรพวกนี้นะครับนะไม่ใช่นะคนละอันกันแล้ว โอเคมาช่องด้านขวากันบ้างนะครับนะอันแรกเนี่ยก็จะเป็นป้อมปืนนะครับผมนะ อันนี้มันแบ่งเป็น2อันนะครับนะบางอันก็จะแบ่งเป็น2อัน3อันบางอันก็จะแบ่งเป็นอันเดียวนะครับนะคือรวมไปเลย มันจะมีอยู่นะครับนะอันนี้แบบเป็น2อันนะครับนะ อันนี้มันเรือบรรทุกเครื่องบินอันนี้แบ่งเป็นอันเดียวเห็นไหมครับ คือมันมีปืนหลักอยู่แบบเดียว ก็อัพรวมไปได้เลย ลำนี้เนี่ยคือมันมีป้อมที่เหมือนแบบเป็นป้อมหลักกับป้อมรองอันเนี้ย ป้อมต้องเอาง่ายๆคือมันมีของอันต่ำและอันสูงอันนี้คือ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องแบ่งให้อัปเกรดคนละอันก็ด้วยโอเค อันนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ยิ่งอัพเนี่ย เห็นไหมอันนี้คืออาขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าผมอัพเนี่ย การ cooldown ของกระสุนเนี่ยเห็นไหมครับอันด้านล่างสุดเนี่ยรูปนาฬิกาเนี่ย ด้านล่างสุดเนี่ย13 วิเนี่ย13S ก็คือ13 วินะครับนะมันจะลดไป1วินะครับนะอันเขียวๆเนี่ยคือลบ1ก็คือลดอีก1วิถ้าคุณอัปเกรดอันนี้ ใช้เงินอยู่ที่ 431,000 นะครับนะใช้เวลาอยู่25 ชั่วโมง ก็บอกคำเดียวว่านานแน่นอนครับผมใช้ทองเยอะด้วยนั่นเอง ก็อัพไปเลยนะครับนะถ้าอยากให้กระสุนมันโหลดไป damage ดูยังไง damage ก็ดูข้างบนนะครับนะรูปที่เหมือนระเบิด เอฟเฟกต์ระเบิด เห็นไหม 17,935ก็นี่ครับตามนี้ครับผม ก็อันนี้ก็คือป้อมปืนรองนะครับนะไอ้รูปเหมือนกระสุนแต่ไม่มีลายเนี่ย คือปืนรองนะครับผมนะ อันนี้คือปืนรองมันแล้วแต่ลำว่าจะมีไหมครับบางลำไม่มีก็จะขึ้นอาจจะเป็นขึ้นศูนย์นะครับผมนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู บางลำอาจจะไม่ขึ้นเลย แต่ไม่รู้ว่าอาพิฆาตเนี่ยมันไม่น่าขึ้นหรอกเพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้วนะครับผมนะ แล้วแต่ลำว่ามันจะมีหรือไม่มีแต่เท่าที่ผมเล่นเนี่ยส่วนใหญ่มันน่าจะมีหมดนะครับไอ้พวกลำประจันบานและมีปืนรองเนี่ย มันน่าจะมีหมดเลย เอาเฮ้ยค้าง เอาเฮ้ยปัดไม่ไป แบบนะครับปัดไม่ไปโอเคไปละ อันนี้คือปืนรองนะครับนะมันก็จะเหมือนกับปืนหลักแต่ต่างกันที่ ปืนรองจะมีระยะการยิงนะครับผมนะปืนหลักเนี่ย เราเริ่มเกมไปเนี่ยประมาณ 5.0 กิโล เราจะเริ่มยิงกันได้แล้วนะครับนะคือระยะของป้อมปืนเรือทั้งหมด แต่ถ้าเป็นปืนรองอันนี้จะแล้วแต่ลำเลยนะครับผมนะแล้วแต่ลำแล้วแต่การอัปเกรดของเรานะครับผมนะ เห็นไหมครับเนี่ยอันที่เหมือนผมดูตอนแรกเนี่ยก็เหมือนไอ้ลูกตุ่ม เหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยแท่งยาวๆก็คือระยะของป้อมปืนรองอันนี้ยิงได้นะครับผมนะ อันนี้ก็จะเห็นว่า 1,046 เมตรนะครับนะป้อมปืนจะเริ่มยิงถ้าเราอัปเกรดครั้งนี้มันจะบวกอีก20 เมตรนะครับผมนะ แล้วก็ damage ก็ด้านล่างนะครับเหมือนกับปืนหลักเลย damage แล้วก็การบรรจุกระสุนนะครับผมนะ อัพไปก็จะถ้าอัพไปก็มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับนะ damage ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆระยะบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะ แล้วเราจะดูยังไงว่าป้อมปืนเราจะยิงตอนไหนนะครับผมนะถ้าเราอยู่ในเกม ก็คืออันนี้นะครับผมนะ 1,046 เมตรเนี่ย ถ้าอยู่ในเกมมันจะเป็น 1.0 กิโลนะครับผมนะ 1.0 กิโลป้อมปืนอันนี้จะเริ่มยิงนะครับผมนะ เดี๋ยวผมหาอันที่มันต่ำๆหน่อยแล้วกันมา อันต่ำๆเอาเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วกันนะครับผมนะอันนี้ก็ปืนรองเหมือนกัน เห็นไหมครับว่ามันจะอยู่ที่957 เมตรนะครับผมนะก็คือ 0.9 กิโลนะครับผมนะปืนรองอันนี้จะเริ่มยิงนะครับผมนะ ก็เราจะเริ่มเข้าใจกันแล้วนะครับผมนะ ต่อมาเป็นปืนต่อต้านอากาศยานนะครับผมนะมันจะเหมือนกระสุนของปืนรองแต่มีขนาดเล็กกว่าและแหลมกว่านะครับผมนะ หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจมันจะเหมือนกระสุนมันจะเหมือนกระสุนของปืนกลนะครับง่ายๆรูปแบบจะเหมือนกระสุนของปืนกล แล้วก็อันนี้ผมลืมบอกนะครับนะปืนรองบางอันบางลำอาจจะมีให้เลือกนะครับว่าจะเอาอันไหนนะผมแนะนำให้เลือกอันสุดท้ายเลยเนื่องจากมันจะแรงที่สุดนะครับผมนะ อันต่อมานะครับนะก็เป็นปืนต่อต้านอากาศยานนั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อนะครับผมนะเนื่องจากเนี่ยราคาแม่งโคตรแพงเลยนะครับผมนะ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะถ้าเรือมันแพงอยู่แล้วค่าอัปเกรดแพงตามนะครับผมนะอันนี้เป็นค่านิยมของเรืออยู่แล้ว ในที่นี้ผมไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับผมนะมันก็เนี่ย65 บาทอัปเกรดครั้งแรกใช้เวลา14 วินะครับผมนะ ราคาก็ได้แต่ลำเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีอยู่2อันนะครับนะปืนต่อต้านอากาศยานเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นปืนต่อต้านอากาศยานที่แรงนะครับผมนะปืนอันแรงเนี่ยการบรรจุกระสุนไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวหรือเปล่าแต่ถ้าแรงเนี่ยยังไงผมว่ามันก็อาจจะโหลดช้านะครับผมนะ เข้าเรื่อง ปืนต่อต้านอากาศยานอันแรงเนี่ยก็เนี่ยดูที่ damage เอานะครับว่ามันจะมีอันแรงกับอันไม่แรงนะครับผมนะ เนี่ยอันนี้อันแรงนะครับนะ damage 460นะครับผมนะส่วนอันไม่แรงเนี่ย252นะครับผมนะ สักวันเนี่ยผมจะมาซื้อไอ้กระบอกสุดท้ายนะครับผมนะซึ่งมันจะแรงที่สุดในบรรดาทั้งหมดนะครับผมนะของไอ้พวกนี้ แรง แรงแน่นอนนะครับยังไงก็แรงนะ โอเค ต่อมาอันนี้เนี่ยมันจะมีรูปตอร์ปิโดมาด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าบางลำไอ้ประจันบานบางลำเนี่ยมันเล่นพิเรนติดตอร์ปิโดมาด้วยนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมหาสักลำมาให้ก็ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างอย่างเช่นลำลาดตระเวนแล้วกันนะครับผมนะลำนี้ นี่ไม่มีโดเยี่ยมเลย ลำนี้มี ลำนี้มีนะครับผมนะ เนี่ยก็จะเห็นว่าตอร์ปิโดมันติดอยู่ข้างเครื่องบินเลย ตอร์ปิโดเนี่ยจะประจันบานเนี่ยแล้วแต่ลำนะครับผมนะตอร์ปิโดเนี่ยส่วนใหญ่จะติดอยู่ในเรือพิฆาตเนี่ยเห็นแน่นอนนะครับผมนะส่วนลาดตระเวนเนี่ยก็น่าจะมีเป็นบางลำแต่ส่วนใหญ่จะมีนะครับผมนะลำที่ไม่มีก็มีน้อยนะครับนะแต่ประจันบานเนี่ยหายากแน่นอนนะครับผมนะ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า มันจะมี damage แล้วก็ขนาดนะครับผมนะ ขนาดของตอร์ปิโดแล้วก็ อันเนี้ยคือการปล่อยมันปล่อยอันเนี้ย5x2เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกรอบหนึ่งตามที่ผมเข้าใจ การเล่นมารอบก่อนๆนะครับผมนะ แล้วก็ความเร็วของตอร์ปิโดแล้วก็การ reload นะครับผมนะด้านล่างสุดเลยช่องที่4 มาอันที่1นะครับนะช่องด้านซ้ายอันที่1ก็เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันก็คือ damage นั่นเองอันนี้ผมก็บอกไปแล้ว ส่วนอันนี้เนี่ยคือขนาดนะครับนะ มีจำนวนลูกนะครับนะจำนวนลูกของไอ้จำนวนลูกของตอร์ปิโด5คูณ2เนี่ย ตอร์ปิโดปล่อยครั้งหนึ่งปล่อย5ลูกนะครับนะ5คูณ2ปล่อยครั้งหนึ่งคือปล่อย5ลูกอันนี้น่าจะใช่นะครับนะ เดี๋ยวผมหาที่แบบ แตกต่างกันหน่อย อันนี้ปล่อยทีนึงนี่ปล่อยเยอะนะครับ7คูณ3เนี่ยอันนี้น่าจะปล่อย7ลูกนะครับผมนะ อันนี้น่าจะใช่นะครับผมนะเพราะลำนี้ผมปล่อยทีปล่อยโคตรเยอะเลยนะครับนะปล่อยเยอะกว่าลำที่แล้วอีกนะครับเพราะว่ามัน7คูณ3มันใหญ่กว่านะครับ มาต่อกันที่ตอร์ปิโดต่อนะครับผมนะ ความเร็วตอร์ปิโดก็แล้วแต่ลำนะครับนะจะเร็วจะช้าก็แล้วแต่ลำเลย อันนี้การ reload ยิ่งอัพก็ยิ่งโหลดเร็วนะครับนะยิ่งอัพ damage ยิ่งสูงยิ่งอัพความเร็วตอร์ปิโดยิ่งเร็วนะครับนะแต่ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้สังเกตนะครับนะคือจำนวนตอร์ปิโดปล่อยต่อครั้งหนึ่งนะครับนะ ต่อมาอันสุดท้ายอันที่เครื่องบินนะครับผมนะเครื่องบินเนี่ย เป็นเครื่องบิน จู่โจมนะครับนะ ใช่ป่ะคือไม่ใช่นะครับเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินขับไล่เนี่ยก็คือเวลาเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย มันบินมาเพื่อจะปล่อยบอมหรือปล่อยตอร์ปิโดใส่เราเนี่ยเครื่องบินคุ้มกันเหล่านี้เนี่ย ไปคำชัดไหมนะ เครื่องบินคุ้มกันเหล่านี้ จะทำการยิงนะครับยิงเพื่อให้มันร่วงนะครับผมนะไอแชทมาทำไมตอนนี้เนี่ย ยิงเพื่อให้เครื่องบินทั้งหลายนั่นมันร่วงให้หมดนะครับนะคือยิงขับไล่นั่นเอง ยิงทิ้ง ยิ่งอัพ ความคงทนของเครื่องบินยิ่งเยอะนะครับผมนะไม่รู้เอาความ H เอา HP มาทำไมนะครับผมนะผมก็ไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผมนะ แล้วก็ damage ยิ่งสูงตามนะครับผมนะจะได้ยิงและสอยมันๆนะครับผมนะความเร็วก็ยิ่งเยอะตามด้วยนะครับผมนะ โอเค รายละเอียดเรือก็รายละเอียดของการอัปเกรดต่างๆก็หมดไปแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะได้บอกว่ามันมีเรือประเภทอะไรบ้างนะครับผมนะ มันก็จะมีเนี่ยพิฆาตนะครับผมนะมีพิฆาต มีเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับแล้วก็มีเรือลาดตระเวนนะครับผมนะเอาลำนี้เลยกันดีสุดละ เรือลาดตระเวนนะครับแล้วก็เรือประจันบานนั่นเอง นะ ซึ่งผมจะมาอธิบายในคลิปหน้าว่าแต่ละลำมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรนะครับนะ ผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วแต่ผมรู้สึกคับคายคาใจอยากมาอธิบายรอบหนึ่งนะครับนะโอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงตัวไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วครับผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ขอบคุณ 500 ซับด้วยนะครับผมนะ เอาแหละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ ขอปิดตรงลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม